สวัสดีครับ วันนี้เรามาข้ามเรือโป๊ะ โดยจะเอารถยนต์ลงเรือ ไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
วนจะเป็นสะพาน
อืมทำไมเขาวนอย่างนี้อ่ะ
แล้วก็ต้องวนดิ หลบเรือไง อ๋อ น้ำแรง น้ำไปทางนู้น ต้องปล่อยให้เรือไปทางนู้น แต่เรือนิ่งดีนะ
โอ้ยนี่ไงโยกแล้ว โอ้ยโยกแล้ว
ข้างบนจะเป็นหอบังคับเรือ
โอ้ยทำไมน่ากลัวจัง
มันจะเป็นแม่น้ำ ค่าผ่าน ค่านำเรือรถลงเรือก็ประมาณ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท มอเตอร์ไซค์น่าจะสิบบาทหรือเปล่า จำไม่ได้ น่าจะสิบบาทมั้งมอเตอร์ไซค์ ถ้าเราไม่อยาก ถ้าเรากลัวไม่อยากลงเรือก็สะพานภูมิพลครับ ทางนี้ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง ถ้าใครได้ลงแล้วจะรู้ ยิ่งมีเรือใหญ่
โอ้ยน่ากลัวเนี่ย
<coughs> ยิ่งมีเรือใหญ่สวนด้วยนี่ยิ่ง
มันเขย่าอ่ะมัน
สนุกเลย
โอ้ยเมื่อไรจะถึงใกล้ถึงยัง
ยัง ทางนู้นก็อีกสะพานหนึ่ง อืม เรือเริ่มหัน เรือเริ่มจะหันเข้าฝั่งแล้ว เพราะว่าน้ำไหลมาทางนี้ก็เลยต้องถอยหลัง ก็ปกติเขาก็จะให้นั่งอยู่บนรถนะครับ ไม่ให้ลงไปข้างล่าง เพื่อความปลอดภัยของแต่ละบุคคล ตามขอบตามอะไรเขาก็ห้ามนั่งนะครับ นั่งไม่ได้เด็ดเด็ดขาดเลยครับ อันนี้คือท่าเทียบที่เรากำลังจะเทียบขึ้น ที่มีทางให้รถยนต์ขึ้นเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้เรียกท่าพระประแดงนะครับ
อุ้ยชนอุ้ย มอไซค์กระเด็นเลยเมื่อกี้
<laughs> โยกโยก
ชนตรงนี้นี่ชนเสาอ่ะ
อืม น้ำมันแรงบังคับยาก ก็เดี๋ยว เทียบเสร็จจะเอารถขึ้นให้ดูนะครับ มันเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ ทยอยขึ้นแล้ว
ต้องระวังนะต้องค่อยๆนี่ ทางขึ้นแคบมาก ไป
นี่คือทางขึ้น มีตำรวจโบกให้ด้วย
ไม่มีตำรวจ ร้อนนะเนี่ย
แดดร้อนมาก
เออ
ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ